สวัสดีครับทุกคน วันนี้แบบ feel แบบ feel เพิ่งตื่นไปซื้อของมาครับทุกคน ได้ไหมผม ส่งผมเลยว่าพี่น้อง ไม่ตับขาลงอันนึง นัดอัน ลายเลยเด้ แก้วน้ำ
เอา สวัสดีครับ
แก้วน้ำแก้วเอย
เอ๊ะสิว่า
แนวหลังถ้วย ไอ้แนวหลังหอน้ำ แนวหลังหอน้ำ สวัสดีครับพี่น้อง กำลังย้ายของเข้าบ้านครับ กำลังย้ายของเข้าบ้าน อะไรพี่เมรี สวัสดีพี่เมรีนะครับ กำลังทำกำลังงมมหาสมุทรทำคลิปในไอ้ TikTok แม่เฟิร์นอยู่พี่เมรี พอดีตะกร้ามันเปลี่ยนใหม่ไง พอดีเปลี่ยนตะกร้าใหม่ไงแม่ ก็เลย เอาอันนี้มีที่ชาร์จหรอ รถชนดากไหมนี่ ครบบ่นะ
พี่ฟินแลนด์สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นแฟนเป็น
เหรอฮะ
FC เธอค่ะ
ฝากด้วยนะพอดีเพิ่งมาอยู่
ฝาก อยู่บ้านหลังไหน
หลังนี้แหละ
หลังนี้เหรอ
8914นี่แหละฮะ
914เดี๋ยวจ้าฉันเป็นแฟนเธอฉัน F เธอทุกวัน
ขอบคุณมากมากครับ
เอ
ค่ะ
ฟอะไรอ่ะเขาขายอะไร
ไม่อะขายเขาขายแคบหมูขายอะไร
ขายแคบหมูได้กินหรือยังเคยชิมหรือยัง
ฮะ
อย่าลืมสั่งแคบหมูไปกินเด้อ
เคยแล้วเคยแล้ว
เคยแล้วใช่ไหมฮะ
นะเธอหล่อนะตัวจริงนะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับเดี๋ยวเจอกันบ่อยแล้วแหละผมมาอยู่ตรงนี้
จ้าโอเค
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขายดีขายดี
ดีมากดี
มาก
ขายดี
มาก
ครับผมขอบคุณมากครับ
ลูกสองคนนั่นแหละ
FC มาทักทาย FC หนาหมู่บ้านมาทักทาย FC มาทักทายครับอย่าง อัน ค้นคว้างเขาพี่น้อง อันนี้อยู่กรุงเทพอยู่แถวฟิวเจอร์ครับมันอยู่แถวฟิวเจอร์ ขอนแก่นกับอยู่อุดรกับอยู่บ้านอยู่อุดรมันบ้านแล้วดินมันบ้านหน่อยสรุปดิน หาดินอยู่พี่น้อง
นี่
เปิดไฟแล้วก่อนนะ
อันนี้เขาตีรถไปเลยนะไว้
ใช่อันหนึ่งเอาเรามาเอาเราซื้อมายัง
วันละไปเงี้ย สามครับไอ้สองอันสั่งไปใส่บ้าน มาต้องใส่
เอาในพี่ซื้อมาสองอันหรืออันเดียวบ่ สองอันนี้เขาซื้อมาหรือเขาหยิบมาแค่เดียวตี
ผมเห็นสาม นี่ไหม นี่ ที่ใส่
แสดงว่าอ๋อโอเคงั้นเอาไปอันเดียวพออันนี้เอาไว้ใช้ที่นี่แหละชั้นบนอันหนึ่งชั้นล่างอันหนึ่ง
ก็ห้าอันข้างบนอะไร
มือหนีมาฟิวเจอร์พอมีรับเชิญอัน รับเชิญวงอันเพื่อน อยู่อันยังก่อ เพชรเกษมบอกเออนี่ยังอยู่ไสบุ หน้าหมู่บ้านครับหน้าหมู่บ้าน ปานดาราท่านหนึ่งแล้วล่ะมาอยู่กรุงเทพเพราะว่า กับงานรายการทีวีมันหลายพี่น้องงานรายการทีวีมันเยอะแล้วก็งานโฆษณาเยอะ แล้วก็พี่ๆในวงการพี่ๆดาราก็เอิญมาตลอดแม้เอิญไปออกรายการตลอดแม้ก็เออมันก็ต้องมาอยู่กรุงเทพด้วยแล้วก็แบบ
ไม่ได้เราเปิดออกเลย
เปิดไว้ได้ป่ะประตู เปิดไว้ประตูนะ
มันก็ไม่เปิดหาไม่เปิดออกทางนี้เวลาลงออก
อันนี้เขาเอาคืนเลยป่ะ หรือว่า
มันโมโหมันดีมัน
อ๋อ
พอดีครับ
เขาเดียนป่ะ
ไม่
เวลาพายุมาลมมามันพังกันป่ะ
ผู้จัดการก็ต้องเวลาเขามาอยู่บ้านเขาก็ต้องฮุบเขาแล้วครับ
เมียนหันพังมาเขาก็ได้นั่นดิเขาก็ได้เสียงนั่นนี่ หุบเขาเนี่ย
ฮอดเขาฮอดเขา
โอ้ยเขาไปลงเอาซื้ออันบ้านเลขที่เขาสิมาต่ำน้ำขาครับป่ะนี่ มึงจะขี่เขามานี่บ่อนัตตี้
แน่นอนไปหนัก
เอา
ไปยก
ฮะ
อ๋อโอเค
เขาสอบอยู่แล้วแม่หมดแรงแม่ แม่นหมายถึงว่าเขาสอบไปอยู่แล้วเขาก็จะรถเขาสอบไปอยู่แล้วเขาต้องปิดไม่ก็ได้ เรื่องไหนแล้วแต่สะดวก ช่วงนี้ก็แบบว่า มีงานอยู่กรุงเทพบ่อยๆ มีงานอยู่กรุงเทพน้ำละกะเพชรเกษมซิบเอิญรับเชิญ วันนี้งานรับเชิญครับ แล้วที่นอนเอาไว้ไหนอ่ะเบนซ์ อยู่กรุงเทพก็ต้องอยู่เพราะว่า เนี่ยเดี๋ยวรายการทีวีรายการอะไรก็งานโฆษณามันอยู่นี่หมดเลยครับงานโฆษณางานอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อยู่นี่หมด แต่อยู่ไปก่อนแหละถ้าแบบ มันแบบ อยู่ดีมีแห้งเติบโตไปกับสิจังขยายไปพี่น้อง จังขยายจังค่อยจะขยายอีก นะครับตอนนี้ก็อยู่เท่านี้ก่อนเพราะว่า มันหลายที่ไงทั้งขอนแก่นด้วยขอนแก่นก็12ห้อง นักร้องโตเกียวมิวสิกนะครับ ก็เยอะอยู่ ไหนจะบ้านที่อุดรธานียังไม่ได้ หูดับตับไม่รับงาน ทำงานเหมือนเป็นหนี้100 ล้านแต่ไม่ได้เป็นหนี้นะ ทำงานเหมือนเป็นหนี้100 ล้านแต่ไม่ได้เป็นหนี้ไม่ได้เป็นยังไม่ได้มีหนี้มีสินเลยคอยนะ ไม่ได้มีหนี้มีสินแต่ว่าทำงานแบบขยันมาก ก็ต้องหาไง ก็ต้องหาก็ต้องยังไง นอนอิ่มอยู่ดีพี่น้องนอนอิ่มอยู่แต่ว่าช่วงนี้มันเหนื่อยสะสมไง มันเหนื่อยสะสมผมกับพระเดชา มันเหนื่อยสะสมอะไรหลายๆอย่างด้วยเพราะว่า ในจะงานคอนเสิร์ตในจะงานรายการทีวีงานพรีเซนเตอร์ อันนี้ก็รอไปเซ็นสัญญาพรีเซนเตอร์น้ำหอมชื่อดัง น้ำหอมที่ทุกคนรู้จักนะครับเร็วๆนี้เดี๋ยวเปิดตัว นะครับ เร็วๆนี้เดี๋ยวเปิดตัวพรีเซนเตอร์น้ำหอมระดับประเทศดีใจอยู่ครับ พี่น้องดีใจน้องไข่บ่ ข่อยก็ต้องรับพี่น้องเอ้ย ก็ต้องรับเพราะว่า ไม่รับไม่ได้ตอนนี้บุคลากรเยอะมากแล้วก็ ถึงมาเริ่มใหม่เป็นการเริ่มใหม่ที่ดีที่ ก็ข่อยบอกแล้วว่าคันข่อยเบ้าอิหยังที่มันเป็นความจริงอ่ะก็คอยจะเลื่อนให้ข่อยลำรวยๆให้ข่อย ตะกี้ก็สิรวยอยู่หั่นล่ะแต่ซุมื้อนี่มันเริ่มใหม่มันก็สิ นักเนี่ยนักหนาเนี่ยนาตีเอาฮอซิมพูดไปเท่าเนี่ย พี่น้อง จัดขวางเขาอันนี้ไหมพี่น้องจัดขวางเขาตัวไหม หนุ่มๆจัดขวางเขาตัวไหม
วันที่23จะ
<laughs> บ้านนี้เขาบ้านนี้เขาลูกชายเยอะ เนี่ยมีแต่คนหล่อๆเนี่ย ใช่ไหมเบน
ไม่มีสุดแล้วทุกคน
ส่วนบุคคลนาตีไม่อยู่เนี่ยก็จะไปป่าเมียตีนาตี ป่าเมียมาเลยป่าเมียมาเลยอาย เขาป่าหรือมึงป่าเอง โอ้ยคือเรื่องตัวแต่
โมยไล่ครับ
เอินอายเนี่ยดื้อเออย้ำเธอกอดกันกับขาเอาอุณาอุณาอุณา พี่น้อง อันบ้านหลังบ่ใหญ่แต่พี่น้องเราน้อยๆพอได้สุขหัวนอน เดี๋ยวเติบได้ในโตขึ้นมากกับสิอาจจะอัพเลเวลขึ้นไปหลังใหญ่ตามกับร่างซับพี่น้อง นะครับ ก็ดีใจยุดอกพี่น้องก็ดีใจยุดอกพี่น้องให้การ อุดหนุน support ซับหยัง ตอนแรกว่าสิเศร้าไปเรื่อยๆเดี๋ยวตอนแรกว่าสิอ่านหาเศร้าร้องแนบไปเลยก็เรียกว่าหาบาร์อุ้ยอันนี้ที่นอนเยอะมากเลยที่นอนเอาไว้ให้เด็กๆโตเกียวมิวสิก ป้ามาคืออันนั้นแท้มาคืออันญี่ปุ่นแท้ ย่างกันไป ที่นอน อันนี้ที่นอน ย่ามากหลายคนก็นอนได้ครับ แต่ว่าเด็กๆโตเกียวกับขอลองผ้ากัน พกผมหัวหอมนะ อันทุ่งบ่ห้องเนี่ยนะที่ใครแม่งป้า